สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับนะสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะครับที่เพิ่งติดตามน้องนะครับวันนี้น้องมีนะครับพระศิวลีนะครับนะของปู่มหาศิลานะครับรุ่นสิริมงคลอ่าวันนี้นะครับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับวันนี้ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับวาระกฐินนะครับนะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับมากมายหลายอ่ารายการหลายองค์เลยทีเดียวครับนะลองลองเลือกชมดูพี่นะหากชอบอ่าโค้ดเลขไหนรายการอะไรนะครับวันนี้ก็มีทั้งลงยาและไม่ลงยามาแบ่งปันพี่น้องครับส่วนมากนะฮะงานรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะสวยและละเอียดมากๆครับนะบอกเลยว่านะครับรับรองถูกใจพี่น้องแน่นอนนะครับอย่างที่ถ้าพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้มีนะฮะยังไม่ได้มีสะสมไว้นะครับผมบอกเลยว่านะครับอยากให้มีเก็บเพียงนะคนละองค์สององค์นะฮะบอกเลยว่าเป็นพระศิวลีหนึ่งรุ่นนะครับที่หน้าตาคมมากนะนะสวยเลยนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่นะฮะชอบใจกันเนี่ยก็ทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ตลอดพี่นะโทรได้เลยนะครับโทรได้เลยนะครับตั้งแต่อ่าหกโมงเช้าเลยนะครับถึงอ่าสี่ห้าทุ่มนี่ครับสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะไม่ต้องเกรงใจกันพี่นะครับและสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้หากไม่ได้โทรกลับนะครับหากโทรมาแล้วผมไม่รับนะครับผมจะผมโทรติดต่อกลับไปแน่นอนนะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมรายการที่หนึ่งนะครับนะรายการที่หนึ่งขอนำเสนอมาเป็น เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับเป็นไงพี่นะครับผมบอกแล้วว่ารุ่นนี้นะครับเป็นพระศิวลีที่สวยมากนะครับและก็เต็มด้วยงานพุทธศิลป์นะครับอย่างเช่นบัวนะครับนี่ครับแล้วมีบาทนะครับนะโอ้โหรายละเอียดนะครับของนะครับการจัดสร้างพิมพ์นี้ขึ้นมานะถือว่ารายละเอียดคมมากนะครับและด้านหลังนะครับนะฮะออกเป็นแนวพุทธศิลป์เลยพี่นะครับรุ่นสิริมงคลนะครับนะค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวรายการนี้ครับรายการแรกครับเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบแปดนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับหรือเนื้อทองเหลืองซาตินนี่เองนะฮะรายการนี้ลงยาจีวรนะครับสวยๆเลยพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องเบาๆครับสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับนำมาส่องดูเลข code number กันหน่อยพี่เลข code number หมายเลขสี่นะครับเลข code number หมายเลขสี่นะครับหน้ากากทองหน้ากากนะฮะชุบทองนะฮะลงยาจีวรนะครับหน้ากากชุบทองลงยาจีวรพี่นี่ฮะสวยๆเลยพี่นั้นเดี๋ยวผมให้ดูบัวนะครับให้ดูกลีบบัวฮะนี่ โอ้โห คมกริบนะฮะคมกริบจริงๆพี่ความสวยความน่าอิ่มมากครับนะพระศิวลีนะครับนี่ฮะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับในรายการที่สองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามพี่รายการนี้เป็นนะโอ้โหเนื้อผิวรุ้งๆเลยนะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งครับ รายการนี้นะฮะเนื้อผิวรุ้งครับผิวโหดนะฮะสวยเลยพี่ดูนี่ นี่ฮะมหาชนวน นี่ฮะโอ้โห มหาชนวนหน้ากากชุบทองนะครับ หน้ากากชุบทองพี่นะฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์สามสิบสี่นะครับเลขโค้ดเบอร์สามสิบสี่ครับนี่ฮะมหาชนวนครับนะ สวยงามมากพี่นะสวยงามมากเลยครับเป็นรายการที่สามนะครับองค์นี้ นี่ครับ นี่ฮะ สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับนะลงยาเขียวลงยาจีวรครับเลขโค้ดเบอร์นะฮะสองหลักหมายเลขห้าสิบหกนะครับเลขโค้ดเบอร์สองหลักหมายเลขห้าสิบหกครับรายการนี้นี่ฮะ สวยๆกันเลยพี่น้องนะครับรายการนี้นะครับนะลงยาด้วยลงยาเต็มระบบครับนะนี่ นะครับ รายการนี้นะครับนะแบ่งปันพี่น้องนะครับลงยาเต็มอย่างนี้ครับขอที่สามร้อยบาทนะครับลงยาเต็มขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเลขโค้ดเบอร์สามสิบหกนะครับนะเลขเบอร์สามสิบหก สองหลักรวมกันที่เก้านะครับเป็นงานลงยาคุ้ยพื้นนะฮะลงยาธงชาตินะฮะลงยาจีวรนะครับโอ้โห สวยงามจริงๆครับพี่นะครับหน้าเต็มอิ่มมากครับนะพระศิวลีรุ่นนี้นะครับค่อนข้างที่จะละเอียดกันเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะนี่ฮะพี่สังเกตตัวโค้ดไว้ดีๆครับนะกันปลอมอนาคตนี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่รายการที่ห้านะครับรายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกครับมานำเสนอเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับแต่ละองค์นี้นะฮะลงยาส้มนะครับลงยาส้มลงยาจีวรเหลืองเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบสองครับนี่ฮะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่หก สามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับหน้ากาก ชุบเงินลงยาจีวรนะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์สามสิบเจ็ดครับ นี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดนะครับเนื้อมหาชนวนนะครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับต่อมารายการที่แปดครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งนะครับลงยาจีวรครับโอ้โห นะความละเอียดความลงตัวสวยงามมากพี่ใหญ่นะครับนะ รายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะ โอ้โหนะ สวยๆกันเลยทีเดียวครับนะสวยๆกันเลยนะครับ นี่ฮะผิวลุ้งนะฮะ นะต่อเก้ารอบด้วยเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบแปดลงยาจีวรนะฮะ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาฟ้าลงยาจีวรนะครับเลขโค้ดเบอร์สองเก้านะครับเลขโค้ดเบอร์สองเก้าพี่รายการนี้เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทครับเนื้อทองแดงนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับโบราณนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าสองนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าสองนะครับรายการที่สิบนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่หน้ากากชุบทองครับเลขโค้ดเบอร์หกสิบสามรวมกันได้เก้านะครับเลขโค้ดเบอร์หกสิบสามนะครับรายการที่สิบสองนะครับรายการนี้ ต่อมารายการที่สิบสามครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับลงยาจีวรเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดนะครับรายการที่สิบสามนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งนะครับเป็นลงยาส้มนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งครับเลขเบิ้ลครับนี่ โอ้โหสวยๆนะครับนะผมชอบมากผิวอย่างนี้รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับผิวลุ้งนะครับเอ่อเลขโค้ดเบิ้ลนะครับเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับโอ้โหตรงนี้สวยนะ รายการที่สิบห้าเลขโค้ดเบอร์หกสิบเอ็ดนะรายการนี้โอ้รายการนี้สวยอยู่พี่ ในการรายการนี้สวยเลยนี่ฮะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบห้านะพี่น่าจะสวยเลย ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการที่หกเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับเนื้อทองแดงโบราณหมายเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบหกครับสองร้อยห้าสิบครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้แบล็คโรเดียมลายเงินเอ้ยลายทองนาคนะฮะลายทองนาคเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเก้าเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเก้าพี่รายการนี้สามร้อยบาทรายการนี้สามร้อยบาทพี่รายการนี้นี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการนี้เนื้อทองแดงครับลงยาจีวรลงยาส้มนะครับลงยาเต็มระบบเลยนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบหกนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพี่นะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพี่สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับผิวลุ้งนะครับรายการนี้ลงยาจีวรหน้ากากชุบทองพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สามนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สามนะครับรายการที่สิบเก้านะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบครับเอ้ยไม่ใช่โทษทีพี่รายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เนื้อทองแดงโบราณลงยาจีวรครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองรองหัวหน้าครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองรองหัวหน้าครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับต่อโค้ดเก้ารอบครับรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่สามร้อยบาทเลขสองนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณครับนาหน้ากากชุบทองลงยาจีวรพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ศูนย์เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ศูนย์พี่รายการยี่สิบเอ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะฮะหน้ากากชุบทองครับนาเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเก้ารายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมารายการยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามเนื้อทองแดงผิวลุกครับนะลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์เก้าสิบห้าเลขโค้ดเบอร์เก้าสิบห้านะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่เนื้อลมดำครับลงยาจีวรลงยาขาวมุกเลขโค้ดเบอร์สี่สิบห้าเลขโค้ดเบอร์สี่สิบห้านะครับรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับนี่ฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหกโอ้โหรายการนี้สวยๆกันเลยทีเดียวพี่นะครับรายการยี่สิบหกรายการนี้สวยๆเลยทีเดียวนะฮะรายการนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับไม่ตัดปีกโอ้โหสวยเลยพี่เลขโค้ดเบอร์สามสิบเจ็ดต่อโค้ดเก้ารอบเลขโค้ดเบอร์สามสิบเจ็ดต่อโค้ดเก้ารอบพี่โอ้โหรายการนี้ขอสามร้อยบาทพี่สวยๆเลยครับรายการไม่ตัดปีกนะครับรายการที่ยี่สิบหกครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพี่ผมนับเป็นหนึ่งนะ นะฮะต่อมารายการยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกนะครับเป็นเนื้อสัตตะลงยาฟ้านะครับฟ้าน้ำเงินนะครับเนี่ยลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งห้ารายการนี้สามร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้สามร้อยบาทเหมือนกันพี่นะรายการนี้เนื้อทองแดงผิวรุ้งลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปด โอ้ยหมายเลขแปดผมขอสามห้านะ หมายเลขแปดเลขสวยเลขรวยครับขอสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เนี่ย ต่อมาครับรายการยี่สิบแปด รายการยี่สิบแปดเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดครับนี่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าครับรายการยี่สิบเก้าเป็นเนื้อทองแดงโบราณลงยาจีวรครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับนะเลขโค้ดเบอร์ใหม่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับนะต่อเก้ารอบนะครับรายการที่ ยี่สิบเก้านะครับสองร้อยห้าสิบ ต่อมารายการที่สามสิบครับรายการที่สามสิบนะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณไม่ตัดปีกครับเลขโค้ดเบอร์สองเก้าต่อเก้ารอบที่ปีกครับต่อเก้ารอบที่ปีกครับในรายการนี้ครับรายการที่สามสิบนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งที่ลงยาจีวรครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าเก้านะครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าเก้านะครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมารายการที่สามสิบสองครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับนาลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบสามครับต่อเก้ารอบนะครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบสามต่อเก้ารอบนะครับรายการที่สามสิบสองครับ ต่อมารายการที่สามสิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาน้ำเงินหน้ากากชุบทองลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลหมายเลขสิบเอ็ดครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทเหลือหนึ่งองค์นะครับกระไหลเงินนะฮะนี่เหลือหนึ่งองค์นะพี่นะรายการที่สามสิบสามนะครับสามร้อยห้าสิบบาท ต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะฮะลงยาจีวรนะครับ ใช่พี่เอ้ยใช่รายการนี้เนื้อเนื้อมหาชนวนโบราณพี่นะดูให้นะเนื้อมหาชนวนลงยาโบราณพี่นะลงยาขาวนะครับลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขโค้ดเบอร์สี่สิบเอ็ดครับรายการที่สามสิบสี่ฮะสามร้อยบาท ต่อมาครับรายการที่สามสิบห้าครับรายการนี้เป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับนะถูกตะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะพี่ชายลงยาจีวรด้วยนะฮะเนื้ออัลปาก้าสวยๆขัดเงาครับเลขโค้ดเบอร์สี่สิบสามเลขโค้ดเบอร์สี่สิบสามครับรายการนี้นะฮะสวยๆเลยเดียวพี่รายการที่สามสิบห้าครับนะเอาไปพี่สามร้อยบาท ต่อมารายการที่สามสิบหกครับรายการที่สามสิบหกเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากนะฮะ หน้ากากอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมดูให้นะครับมหาชนวนผิวรุ้งเลขโค้ดเบอร์สี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวผมดูหน้ากากให้นะครับ นะครับรายการนี้หน้ากากทองแดงผิวลุ้งนะครับหน้ากากทองแดงผิวลุ้งเลขโค้ดเบอร์สี่สิบแปดนะครับรายการนี้นะครับในโค้ดคือสี่สิบแปดนะครับรายการนี้รายการที่สามสิบหกครับนี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณครับลงยาจีวรเลขค้นเบอร์ห้าสิบแปดครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะนะฮะ รายการสามสิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่สามสิบแปดครับรายการสามสิบแปดนะครับงานเป็นเนื้อทองแดงโบราณลงยาจีวรครับเลขค้นเบอร์สองสี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งนะครับนี่ฮะสวยๆเลยลงยาจีวรเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสองเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสองครับนี่ฮะ รายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สี่สิบ รายการที่สี่สิบครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะฮะลงยาจีวรเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบพี่เลขแปดขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับรายการที่ นะครับรายการนี้ครับนะสวยๆเลยพี่รายการที่สี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สี่สิบเอ็ดครับรายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นเนื้อทองแดงโบราณลงยาน้ำเงินครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่แปดสิบหกนะฮะสี่หกแปดหก สี่สิบหกครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยพี่นะครับสามร้อย ต่อมาการที่สี่สิบสองครับรายการที่สี่สิบสองเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเลขค้นเบอร์สองเก้านะครับลงยาน้ำเงินลงยาจีวรพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบพี่ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่สี่สิบสามนะครับเนื้อทองแดงชมพูนะครับลงยาชมพูในลงยาจีวรพี่รายการที่สี่สิบสามเลขค้นเบอร์สามสิบแปดครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะสี่สิบสามรายการหากชอบรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรเลยครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ